สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะพี่จ๋า
นะก็ยังอยู่ด้วยกันเป็นสัปดาห์ที่สองเทปที่สอง
ใช่แล้วค่ะ
ตั้งใจอยากจะยึดตำแหน่งของคุณแบงค์บ้างไหมคะ ตีดูอยู่บ้านเนี่ย
ไม่ไม่แย่งหรอก
ให้ทำแทนเอาไหม
ทำค่ะ
เออ แค่นั้นแหละที่พี่อยากได้ยิน
<laughs> พูดเลยว่าให้ทำแข่งก็ได้
<laughs> ช่วงนี้มันก็เป็นแบบช่วงที่แบบเปลี่ยนบรรยากาศเข้าสู่เทศกาล
อืม ใช่แล้ วเปลี่ยนทั้งอากาศด้วย แล้วก็เปลี่ยนทั้งของตกแต่งเปลี่ยนทั้ง season เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ก็มีแต่อะไรที่เหมือนกับว่าสดใสสดชื่นทั้งนั้นเลย
อืม ใช่ ใช่ค่ะธันวานี่เป็นเดือนโปรดนะ เป็นเดือนโปรดไหม
ชอบกุมภามากกว่า
ทำไมอะคะ
เพราะว่ากุมภาก็มีอุ่นไอความรักเต็มไปหมด้เล
โอ ยแต่ตอนนี้เรายังไปไม่ถึงตรงนั้น
ย
เราเอาธันวาก่อนแล้วกันนะเอาเฉพาะหน้าก่อนนะคะธันวานี่ก็เป็นแบบเทศกาลแบบว่าเฉลิมฉลอง
อ่ะเอาธันวาก่อนแล้วกันค่ะ อ่า
ยิ่งโดยเฉพาะปลายปีเนี้ยคนก็จะแบบมีความสุขอะ
ใช่ จากวันนี้รายการ V LIVEBRARY ของเรามีอะไรมาฝากบ้างคะพี่จ๋า
ถ้าเกิดว่าอยากรู้นะคะว่าวันนี้ V LIVEBRARY ของเรามีอะไรมาฝากบ้างไปดูในช่วงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ V LIVEBRARY วันนี้ไปดูกันว่าของขวัญชิ้นหนึ่งจะทำให้เรารู้ไปถึงไหนได้บ้าง ช่วงที่ สอง พบกับแขกรับเชิญสาวเท่มากความสามารถอย่างยิบโซทำให้เรารู้ว่าเรื่องเล่นๆนั้นให้ความสุขกับคนอื่นได้มากมาย และ สอง เรื่องสู่รู้ของเราวันนี้ เรื่องของเว็บไซต์แรกของโลก และปัจจัยประหลาดที่ทำให้เด็กสูงขึ้นได้ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน V LIVEBRARY ค่ะ นั่นก็คือไฮไลท์ของเราในวันนี้นะคะเราคุยกันต่อดีกว่าถึงเรื่องของความสุข
ใช่แล้วค่ะ
รอยยิ้ม
อืม
เวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีความสุข
ใช่
หรือว่าอยากจะทำให้ใครมีความสุข นึกถึงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
นึกถึงการให้
นี่ดูนางงามมากเลยอ่ะ
อ่า เตรียมตัวแล้ว
ค่ะ ให้อะไรคะ
ให้รอยยิ้ม
นายิ้ม
ให้ความสุขอะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญให้ของขวัญ
ของขวัญชิ้นที่แบบอยากได้ตอนนี้มีไหม
เหมือนคนอเมริกันอีกหลายเยอะแยะเลยอ่ะ อ่าใช่แล้วค่ะ
อ๋อเขามีผลวิจัยใช่ไหมมีผลสำรวจจากนิวเซนเขาบอกว่าคนอเมริกันเนี่ยอยากจะได้ของขวัญอันดับหนึ่งเลยคือ
อืม iPad นั่นเองค่ะ
อยากได้ iPad
แล้วก็อยากได้ I love you ด้วย
iPad เนี่ยพอหาได้ I love you นี่ไม่รู้จะหาที่ไหนให้
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเรื่องของขวัญเนี่ยจะพาเรารู้ไปถึงไหนได้บ้าง ไปกันเลยค่ะ
ของขวัญคือสิ่งของที่ให้กันในเวลาต่างๆ เพื่ออัธยาศัยไมตรี เพื่อแสดงความคารวะ หรือเพื่อตอบแทน เป็นสิ่งของแทนความรักและนับถือ วันเปิดกล่องของขวัญตรงกับวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมของทุกปี เป็นประเพณีที่นายจ้างจะให้สิ่งของตอบแทนแก่ลูกจ้างในบ้านของตัวเอง มีทั้งเงิน เสื้อผ้า หรือข้าวของทั่วไป แต่มักจะใส่ในกล่องที่ออสเตรเลีย ออสเตรีย แคนาดา นิวซีแลนด์ และสหราชอาณาจักร เขาเรียกวันนี้ว่า Boxing Day บ็อกซิ่งหรือมวยนั้นถูกจัดให้เป็นเกมกีฬามาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณ ส่วนนักมวยไทยที่โด่งดังที่สุดในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็คือนายขนมต้ม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สมรักคำสิงห์รับบทบาทนายขนมต้มในละครโทรทัศน์ หลังจากที่เพิ่งคว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับกีฬามวยสากลสมัครเล่นในกีฬาโอลิมปิก นักมวยที่ถูกจัดว่าเป็นอันดับหนึ่งในโลกตลอดกาลคือชูการ์เรย์โรบินสัน ส่วนชูการ์เรย์เลเนอร์ดนั้นอยู่ในอันดับหกของโลก และชูการ์เรย์ยังเป็นวงร็อกอเมริกันที่มีเพลงติดบิลบอร์ดฮอต หนึ่งร้อย ถึง สอง เพลง จากอัลบั้มที่มีชื่อว่า fourteen fifty-nine
Some way, when the sun begins to shine, I hear a song from another time.
fourteen fifty-nine เป็นชื่ออัลบั้มที่โต้ตอบวลีฮิต fifteen Minutes of Fame ของแอนดี้ วอร์ฮอล ก่อนหน้านั้น สามสิบสอง ปี แอนดี้ วอร์ฮอลเป็นทั้งโปรดิวเซอร์ ผู้จัดการวง รวมถึงเป็นคนออกแบบปกรูปกล้วยหอมที่ปอกเปลือกได้ในอัลบั้มแรกของ The Velvet Underground
I hope you've enjoyed watching Peel Slowly and See, and welcome to Sunday morning.
Sunday morning brings the dawn in.
ส่วนอีกปกหนึ่งที่เป็นผลงานของแอนดี้ วอร์ฮอลและโด่งดังไม่แพ้กล้วยหอมลูกนั้นก็คือ ปกอัลบั้ม Sticky Fingers ของ The Rolling Stone ที่รูดซิปได้ ผลงานของแอนดี้ วอร์ฮอลล้วนเคยอยู่บนสแตมป์รวมถึงหน้าแอนดี้ วอร์ฮอลเองด้วย สแตมป์ดวงแรกของโลกคือ Penny Black ส่วนสแตมป์ชุดแรกของไทยราคา หนึ่งโสรส หนึ่งอัด หนึ่งเสี้ยว หนึ่งซีก หนึ่งสลึง และหนึ่งเฟือง สแตมป์ที่ตลกที่สุดของสหรัฐอเมริกาเกิดจากความผิดพลาดในการพิมพ์ จนทำให้ภาพเครื่องบินในสแตมป์กลับหัว ส่วนสมุดสแตมป์ของเฟรดดี้ เมอร์คิวรีแห่งวงควีนที่เริ่มสะสมตั้งแต่อายุ สิบสอง นั้น พ่อของเขานำไปขาย และนำรายได้ทั้งหมดมอบให้กับองค์กรการกุศลเกี่ยวกับโรคเอดส์ โรคที่ทำให้เขาต้องจากโลกใบนี้ไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
Goodbye, everybody. I've got to go. Gotta leave you all behind and face the truth.
พูดถึงเรื่องของจดหมาย
อืม อืมสแตมป์
สแตมอะไรอย่างงี้พี่จ๋าจะอยู่ใน era ของการเขียนจดหมายจีบกันหรือเปล่า
เอ่อพี่มีเอ่อเด็กหนุ่มเขียนจดหมายให้ตอนป .หก อ่ะ
เอ้ยของแรงตั้งแต่ตอนนั้นเลยทีเดียว
โอ้ของเล่น ยังมีสมัย pen pal
อ๋อ
pen friend ค่ะ เขียนจดหมายไปแบบ คือโรงเรียนเขาก็ให้ที่อยู่ของแบบเพื่อนฝรั่งอะไรเงี้ยเราจะได้ฝึกภาษาอังกฤษทำบ้างไหมหรือว่าแบบพิมพ์อย่างเดียว
อืม ก็ส่วนใหญ่แชทอะไรอย่างนี้กันมากกว่าแต่ว่าก็จะมีเขียนบ้างโปสการ์ดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโปสการ์ดเนี่ยมันจะมีเสน่ห์ตรงที่ตาประทับของจังหวัดนั้นๆหรือประเทศนั้นๆอะไรอย่างนี้
ส่วนใหญ่พิมพ์ อืม เออแล้วจริงๆแล้วลองมามาหัดเขียนแบบจดหมายหรือเขียนความรู้สึกให้กันน่าจะดีนะคะก็ลองดูถือว่าเป็นการให้ของขวัญ
ใช่ค่ะ อืมแต่ยังไม่หมดนะคะสำหรับเรื่องของของขวัญใช่ไหมคะพี่จ๋าเพราะว่ายังพาเรารู้ไปไกลได้อีก
ถูกต้อง ไกลขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
ของขวัญ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า gift หรือ present present ที่แปลอีกแบบได้ว่าปัจจุบันและยังเขียนเหมือน present ที่แปลว่านำเสนออีกด้วย ส่วน gift นอกจากจะแปลว่าของขวัญแล้ว ยังหมายความถึงพรสวรรค์ด้วย ส่วนของขวัญที่เป็นสิ่งของจริงๆนั้นมีมาตั้งแต่สมัยโรมันแล้วล่ะค่ะ และมักจะใช้หนังสัตว์หรือผ้าในการห่อของขวัญ การห่อของขวัญโดยใช้ผ้าที่ญี่ปุ่นเรียกว่าฟุโรชิกิ ส่วนประเทศเกาหลีเรียกว่าโปจากิ
Opposite corners and bring them together and tie them in a square knot. And do the same thing. Stylish gift. Perfect for any occasion.
ของขวัญของฝากที่ฮิตที่สุดจากเกาหลีคือเครื่องสำอาง อีดูดี้เฮาส์ อีตูดี้แปลว่าบทฝึก ตามพจนานุกรมศัพท์ดนตรีสากลฉบับราชบัณฑิตยสถาน การ์ตูนเกี่ยวกับดนตรีคลาสสิกที่มียอดขายในประเทศญี่ปุ่นมากกว่า สี่ ล้านเล่มก็คือ วุ่นรักนักดนตรีหรือโนดาเมะคันตาบิเล่
うぎゅ、個性的なリズムですね。まあ楽しければいいん。
どうやらこの日本にもすごいやつはいるようです。
จิอากิ ชินิจิ พระเอกของการ์ตูนเรื่องนี้ป่วยเป็นโรคกลัวเครื่องบิน โซเชียลโฟเบีย โรคกลัวสังคม เคโนโฟเบีย โรคกลัวที่ว่าง ฮาจิโอโฟเบีย โรคกลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บาโรโฟเบีย โรคกลัวแรงดึงดูด และอีกหนึ่งความกลัวที่เป็นกันมากทั่วโลกก็คือ โรคกลัวความสูงหรืออะโคโฟเบียนั่นเอง ตึกที่สูงที่สุดในโลกก็คือตึกเบิร์จดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สูงเป็นสองเท่าของอาคาร เอ็มไพร์สเตท แต่ความเร็วของลิฟต์นั้นกลับแพ้ตึกไทเปวันโอวันประเทศไต้หวัน ส่วนโรงแรมที่สร้างเสร็จเร็วที่สุดในโลก เป็นอาคาร สิบห้า ชั้นใช้เวลาเพียง หก วัน คือโรงแรม The Ark Hotel ที่มณฑลหูหนานประเทศจีน จีนเป็นประเทศแรกที่ใช้กระดาษห่อของขวัญ นั่นเพราะว่าจีนเป็นประเทศที่คิดค้นการทำกระดาษ และสามารถเก็บความลับเรื่องการผลิตกระดาษมาได้ตั้งแต่ศตวรรษที่ หนึ่ง จนถึงศตวรรษที่ แปด แต่พอจีนทำสงครามกับชาติอาหรับ ความลับนี้ก็แพร่งพรายออกไปสู่ตะวันออกกลาง และเผยแพร่ต่อไปถึงยุโรปผ่านสงครามครูเสด กว่าที่ยุโรปจะฮิตก็โลกเข้าไปถึงศตวรรษที่ สิบเอ็ด เลยทีเดียว
ไม่น่าเชื่อเลยว่าแค่ของขวัญกล่องเดียวเนี่ยพาเราไปไกลอ้อมแล้วก็กลับมาใหม่ได้ด้วย
ก็อย่างที่บอกค่ะ ความรู้มีอยู่รอบตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราอยากจะรู้แล้วเราอยากจะถามต่อหรือเปล่า
อื
เออมีอีกเรื่องหนึ่งนะ
ม ค่ะ
ในเว็บไซต์ Top เท็น Thailand เนี่ยเขาบอกว่าของขวัญที่น่าจะให้ที่สุดเนี่ยนะคะ จากผลสำรวจแล้วเนี่ยคือของจำพวก ดี ไอ วาย
อ่า
ก็คือ do it yourself ทำของทำการ์ดทำตุ๊กตาทำอะไรก็ตามที่ทำจากมือ แล้วก็เหมือนกับว่าเราได้ใส่ความรู้สึกลงไปในสิ่งของนั้นด้วยอืม
อืมใช่เนาะเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยทุกอย่างก็เป็นสำเร็จรูปไปซะหมดอยากได้อะไรก็ไปซื้อหามาได้ดังนั้นของที่ทำขึ้นมาจากใจทำขึ้นมาจากมือเนี่ยก็เลยมีค่ามาก
อืม ถูก
ในช่วงหน้านะคะฟีฟ่าเนี่ยปกติช่วงรู้เล่นๆเนี่ยพี่จ๋าจะเป็นคนพาเราออกไปเที่ยวไปทำนู่นทำนี่แต่ครั้งนี้ค่ะฟีฟ่าขอเป็นคนพาไปเอง
อืม ทำไมอะคะ
จะเพราะอะไรนะคะเดี๋ยวต้องติดตามกันในช่วงหน้าแล้วกันกับรู้เล่นตอนนี้พักกันก่อนสักครู่นึงค่ะ